ตอนนี้จะเป็นเสื้อนะคะพี่ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่งานนะคะพี่จะเป็นงานปักแบบนี้นะคะ ส่วนแขนนะคะ อันนี้จะเป็นมุกตอกแบบนี้ค่ะ พี่งานสวยมากๆนะคะท้ายก็เป็นมุกตอกแบบนี้นะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานสวยเลยตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายแบบนี้นะคะ พี่ส่วนด้านหน้านะคะ เป็นลินินผสมฝ้ายงานปักให้อย่างดีตัวนี้จะเป็นงานปักหมดเลยนะคะ งานเป็นคอกลมค่ะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะเป็นงานปักนะคะ เป็นเสื้องานปักผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะ เอาไปแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ พี่อกนะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ อันนี้จะได้สีชมพูเข้มนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะคะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีขาวค่ะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ สีนี้เป็นสีขาวค่ะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่สีสุดท้ายค่ะ จะเป็นสีแตงโมนะคะ พี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่สีนี้นะคะ สีแตงโมนะ สีโอรสนะคะ พี่ สีขาวนะคะ สีส้มนะคะพี่ สีชมพูอ่อนนะคะพี่ และสีสุดท้ายจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ พี่ให้ไปแค่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่า